อย่าลืมติดตามตรงนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่ช่อง
วันนี้อยู่กับซีปาก
ซีปัก Channel สวัสดีค่ะซีปักค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชิลองค่ะ
วันนี้นะคะจะมาแข่งกด pop it
มีหลายครั้งหลาย
มีป๊อป ไปเลยเลยเลยไปเลยไปไปเลยไปถึงปิดไปเลยค่ะนะคะ
ไม่ถึงกล้อง
pop it ของเรา
เยอะมากมาก
เยอะมากเลยแต่แล้วเราก็สั่งอันใหญ่ไปอันนี้นะคะ
จะแบบ
เรารอรอนานนานมันก็ยังไม่มาส่งเราก็เลยมี pop it อันอื่นเหลืออยู่วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแข่งกด pop it ให้ทุกคนด
แล้วก็จะ
ู
แจกคนด้วยนะคะแจกเทียคนหนึ่ง
กติกาของเรานะคะก็คือเรามี pop it อยู่ใช่ไหมคะแล้วก็จะแข่งกันกด pop it ใครหมดก่อนให้มากดตรงนี้
จริงอันแรกเรากดหนึ่งอันก่อนนะคะ
นี่ค่ะเป็นลูกสี่เหลี่ยมใส่ลุง
ก็ธรรมดาเหมือนเนี่ย
ไปแข่งกันเลยมา
หนึ่งสองสาม
เราเราเป็นผู้ชนะนี่นะคะให้ดูหลักฐาน
อ่าดูผู้
หมดเปียะ
และ ชินลงชนะหรือแพ
เหลือห้นึ่งอัน
แพ้สิคะ ที่สองนะคะก็คือการกด pop it สองอันนี้เป็นรูปหัวใจนี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสายรุ้งเหมือนเดิมเลย
อันนี้ก็เหมือน
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
สองสาม
เฮ้ยทำไมชนะตลอดเลย พี่สีปาก
ชีลงนะคะอยากจะชนะบ้าง เราก็เลยจะอ่อนให้ชีลงกดนี่คือกดสองบล็อกนี้แล้วเราค่อยตามไปนะคะ ไปกันเลยดาวที่ดำ
อ่าเดี๋ยวแม่จะนับให้นะนับถึงสามแล้วก็ให้
อยาก บอกว่า
ตา
ให้ชินลง
ชินลงอยากชนะทุกคนก็อยากทุกคนก็รู้หมดอ่ะ
หน้าตานี่
อ่ะแม่จะนับนะให้ชินลงกดไปก่อนสองแถวแล้วพี่ปากจะตามนะ อ่ะชินลง หนึ่งสองสาม
กดไปหนึ่งอันเลย น้องกดอันยากก่อน
ใครชนะ
น้องเพราะว่าน้องกดอันยากก่อนพี่ปากกดอัน
ไหนชินลงมีอะไรบ้างชินลงอ่ะ
นี้ก่อน อันนี้สลับได้แล้วนะอันนี้หมดอันนี้ก็หมดหมดแล้ว
อันนี้คือปลาหมึก
บ้ามือคือกดยากที่สุดเลย
อยากโย เราต้องเอาปลาหมึกนะคะเราลงมาก็คืออันเนี้ย
ตั้งไป
มีแต่อันง่ายนะทุกคนมันก็มีแต่สา
อ่ะแข่งกด pop it แล้วอ่ะมีมีวิธีการไหมที่ทำไงให้
เร็ว
ให้กดได้เร็วอ่ะ
ต้องแบบรีบมืออย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่ คือ เริ่มจากอันนี้นะ อันนี้มันมีอยู่หก ตุ่มแบบนี้ใช่ไหม เราอะมีอยู่สิบนิ้ว แล้วเราก็แบ่งมาอย่างเงี้ยหกนิ้ว
เราใช้สิบนิ้วเลยเหรอ
เฮ้ย
ใช้
ใช้
หนึ่ง
สี่นิ้ว
แค่
สองสามสี่
หรือแปดหรือสาม
หก
ห้าหก
นิ้ว
ใช้หกนิ้วเพราะว่ามันพอดีกับบล็อกนี้
ใช้แค่หกนิ้ว แล้วก็
พอเรากดอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหม
แล้วก็
แล้วเราก็เพิ่ม speed ก็คือให้มันเร็วขึ้นอะ อย่างเงี้ย
แล้วก็
พยายามกดให้มันแบบลงไปแบบไวๆอ่ะ ต่อไปนะคะ
ไปก็คือใส่ใจได้แค่มองค่ะ
หัวใจ คือหัวใจเล่นยากสุดแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันทำเป็นรูปปู
เพราะว่ามันมีหลายรูเห็นไหม แต่อันเนี้ยมันมีเป็นแบบแถวเรียบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ไม่หัวใจต้องกดแบบตืดๆเป็นหัวใจ
คืออย่างแรกเราต้องกดจากอันที่น้อยๆคือ หนึ่งสี่
หัวใจต้อง
หก
กดให้มันเป็น
ตึ๊ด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  skill การกดก็คือการกดอย่างนี้ อย่างนี้ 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 แล้วก็อย่างนี้ และอย่างสุดท้ายอันนี้มันเหลืออีกหนึ่งปุ่ม แล้วก็กดอย่างนี้ แล้วสุดท้าย ถ้าเกิดเอานี้ไปท้าแข่งกับใคร ก็จะแพ้ เพราะว่า ยากมาก เพื่อนคลิปนี้ที่เราแข่งกด pop it สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกกันไหมคะ
ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา บ๊ายบาย